สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นี่ก็มาเดินเล่น เดินเล่นยามเย็นเช่นเคยนะ นี่มากับไอ้โจ้นะ <coughs> โอ้ย แพ้อากาศอีกแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ ร้อนนะ เอฟ ซี ร่างกายปรับตัวไม่ทันนะ ยิ่งภูมิคุ้มกันในร่างกายผมยิ่งต่ำด้วย ก็เลยแพ้อากาศง่ายนะ ไอ้ขี้มันเนาะโจ้อันนี้ โจมันน่าจะยังยังไม่ได้ขี้เลย เอฟ ซี ถ้าให้ผมเดา ไม่ใช่อะไรนะ มันยังไม่ได้กินข้าวเลย มันยังไม่ได้กินข้าวเนาะ ข้าวหุงสุกแล้วแต่ว่า หุงสุกนานแล้วแต่ว่ามันยังร้อนๆอยู่เลยไม่อยากให้มันกินนะ บางครั้งก็ว่าเออคน ส่วนใหญ่เนาะคนจะกินข้าวก่อนหมาไหมไอ้นี่หมากินข้าวก่อนคน แล้วก็กะกะตวงตวงไปนะ หุงข้าวเท่าไหร่เราถึงพอกินหมาพอกินเนาะ ก็ก็กะให้ดีนะ กะดีหมามันก็ได้กินเราก็ได้กินเนาะเหลือกินนะ จะได้ไม่ต้องไปหุงใหม่นะครับ เออ เอฟ ซี ให้ดูแป๊บๆไอ้โจได้ขี้แล้ว นี่ดีนะถ่าย เนี่ยถ้าไอ้โจมันได้ขี้ไวนะถ้าผมควักกล้องขึ้นมาก็น่าจะไม่เกินสามนาทีครึ่งนะถ้ามันได้ขี้เนาะ ส่วนใหญ่ที่มาถ่ายแล้วไม่ไม่ไม่ถึงสี่นาทีหรอกไอ้โจจะได้ขี้แล้วนะ แต่มันขี้อย่างนี้ผมก็อุ่นใจแล้วเออเราได้พามามันได้ขี้แล้วนะ แต่ถ้าบางครั้งมันปวดอะไรของมันมันก็ขี้ในบ้านของมันนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ มันขี้มันก็ไปหาที่ขี้แบบไม่ค่อยมีคน แบบไปเหยียบไปอะไรอย่างงี้เนาะเออ มันก็รู้ภาษามันนะเป็นหมาทั่วไปแม่งขี้ตรงไหนเห็นตรงไหนขี้ได้มันขี้หมดอ่ะ นี่ผมก็นอนไม่ค่อยเป็นเวลานะ เวลานอนผมเคลื่อนไปเรื่อยแหละ ก็อย่างที่บอกอะนะทุกครั้งผมก็นอนเวลานี้มั่งเวลานั้นมั่ง ปกติแล้ววันนั้นก็มาหลับเท่าไหร่ตีสาม ตีห้าก็ไปส่งแม่ ตื่นมาทีนึงก็เก้าโมงสิบโมงเนาะ วันนี้มันไม่นอนเลย กว่าจะนอนแม่งก็เลยหกโมงแล้วมั้งนะ เมื่อคืนตอนตีสามอะไรก็ไม่ได้หลับนะ <coughs> ตีห้าไปส่งแม่มาก็มาหาติดแผ่นสะท้อนแสงใส่ รถมอไซค์ต่อนะ ทั้งสปาร์คทั้งฟินนะ เอฟ ซี ที่ดูคลิปตลอดถ้าสังเกตว่าเออ ทั้งรถ นะ โดยรวมนะทั้งรถยนต์ รถมอไซค์ รถซาเล้งเนี่ย ผมไปติดไว้ทำไมแผ่นสะท้อนแสงนะ เออ บางคนเขาก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้จริงๆนะ แผ่นสะท้อนแสงมันก็ติดไว้ให้สะท้อนแสงยามกลางค่ำกลางคืนนั่นแหละนะ ก็เหมือนอย่างรถบรรทุกนะ รถบรรทุกเนี่ยทุกวันเนี่ยเขามีกฎหมายนะ กฎหมายบังคับนะว่าเรา ต้อง ติดแผ่นสะท้อนแสงนะ ถ้าไม่ติดแผ่นสะท้อนแสงเขาก็ไม่ ไม่ ไม่ต่อทะเบียนไม่ให้ ไม่ต่อทะเบียนให้อะไรต่างๆนานาเราก็ไม่รู้หรอก มันเหมือนมี มีกฎหมายอะว่าต้องติดทุกวัน ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เห็นแต่ไฟหรี่แดงๆอะไรนะ เวลาวิ่งกลางคืนเนาะ อย่างผมนี่คือแบบ นะ อย่างผมนี่คือแบบ เรา ตอนแรกเลยก็ไม่ได้ซื้อหรอก โจนี่มา คราวนี้เถ้าแก่เพื่อนรุ่นน้องผมนะ เขาแผ่นสะท้อนแสงมาติดรถเขา คราวนี้มันเหลือ น้องก็เลยเอามาให้ติด ผมก็ไปติดตาหวานบ้าง มอไซค์บ้างนะ ตอนนั้นมีสปาร์คนะ ก็ติดมาหมดเขามาให้หน่อยนึง แต่ ของสปาร์กอะ ไอ้ตรงบางโคลนอะ ทุกวันนี้มันยังอยู่นะ เออ มันยังอยู่นะ ของสปาร์ก มันได้หลุดเลย ติดมาตั้งหลายปีแล้ว แต่ของ ส่วนที่ว่าแยกไปติดตาหวานอะ อันนั้นคือ ช่วงที่ผมเคยถ่ายคลิปลงเนาะ ผมไปโดนชนท้าย คราวนี้ก็เขาทำสีทำอะไรใหม่ เขาก็หลอกของเราหมดแหละ คราวนี้ผมก็เลยเฮ้ย แม่งขนาดติดอย่างงี้ มองไม่เห็นรถวะ แต่จริงๆอ่ะเขาเล่นโทรศัพท์นะ แต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะ เขารับผิดชอบให้เราเนาะ ผมก็เลยนะ <coughs> ผมก็เลยตอนนั้นเอารถมาโจมานี่ก่อนโจมานี่มา โจ เนี่ย โอ้นั่งคุยไง เอฟ ซี ได้บรรยากาศดี เออเออ นั่งเล่น นั่งกันก่อน เออ โจ ตอนนั้นก็เพิ่งเอารถมาเนาะ เราก็อยากติดตอนนั้นตัดสินใจ ซื้อเลยนะ ตอนนั้นจำได้ เอารถมาหลังจากที่ว่าคือออกมาจากอู่ อู่ที่ เราเอารถไปเคลมเนาะ หลังจากนั้นไม่นาน ยายเพื่อน ยายเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยก็เสีย พ่อเพื่อนก็เลยให้ผม เออว่างไหมเออถ้าว่างก็ยายแกก็เออจะให้พาไป เนี่ยบ้านยายเพื่อนนั่นแหละ อยู่นู่นศรีสะเกษนะแต่นี่ไปก็ไกลอยู่นะไม่ใช่ใกล้ๆสี่เท่าไหร่ผมตอนนั้นได้กิโลมันยังใช้ได้ผมจับกิโลเท่าไหร่วะ มันสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบโลขาเดียวนะเออ ก็เลยพาเขาไปเขาก็เติมน้ำมันให้เราเนาะเขาก็ หาอาหารหาแล้วกินอย่างดีอะ ไปกับออยไปกับเพื่อนรุ่นน้องไงเจ้าออยเนี่ยครอบครัวเจ้าออยเนี่ยคือแบบเขาดีมากนะ เขาไม่ปล่อยให้เราอดนะ ถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาปล่อย เขาก็แล้วแต่เราจะหากินนานๆเขาก็จะซื้อของกินมาให้อะไรอย่างงี้นะเออ ที่ผมไปกับ ครอบครัวเพื่อนเจ้าออยนะไปกับเจ้าออยเนี่ยคือแบบเขาดีมากนะ ก็ส่วนใหญ่ ผมก็ไปนั่งเล่นอยู่บ้านเพื่อนนะบ้านเจ้าออยเนี่ยแหละเออ แต่หลังๆช่วงนี้เอ็นที่ผมเล่าให้ฟังไปในหลายๆคลิปเนี่ยแหละ เขาไปอยู่ชลบุรีเนาะก็ผมก็ไม่ได้เข้าไปนะเจ้าออยก็ไปขับสิบล้ออยู่ ก็ไม่ได้เข้าไปอีกนะ ทีนี้ก็เลยอยู่อยู่แต่บ้านนะนอนเล่นนอนอะไรไปนะบางครั้งก็นอนดูหนังเนาะ นอนดูยูทูบยูทูบไปนะเออ บางครั้งก็ คิดวางแผนนะว่าเครื่องเสียงอนาคตข้างหน้าจะทำยังไงต่อ นะบางครั้งก็คิดเตรียมไม่หมดแล้วแต่บางครั้งมันก็ขาดปัจจัยที่ตังนี่แหละนะ วางแผน อนาคตตัวเองนะเออ ว่าทำยังไง แต่ส่วนใหญ่ก็วางแผนอะไรหมดแล้วนะ เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะ เออโจ <laughs> โจมา เอฟ ซี หืม โจ อืม ถามว่าผมอยู่งี้ผมก็มีความสุขดีนะ ถึงจะเงินเดือนจะไม่เยอะแต่เราก็ใช้ชีวิตเป็นแบบยังไงอิสระเนาะ มีเงินจะไปไหนก็ไปนะ เขาไปทำงานเนี่ยกว่าจะหยุดโอ้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์บางครั้งแทบแทบไม่อยากไปไหนนะบางครั้งผมพูดตรงๆเลยไม่เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยจากการทำงานมาตั้งหกวันน่ะบางครั้งอยากนอนแต่ใจนึงก็อยากไปเที่ยวชิบหายเลยนะ เราก็กลับมา ทำ YouTube ของเราเหมือนเดิมดีกว่า ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะยังสร้างรายได้ไม่ได้แต่เราก็ยังมีเงินเดือนนะเงินเดือนถึงจะไม่เยอะแต่ก็ พอเลี้ยงชีพตัวเอง พอได้ซ่อมรถซ่อมลาไป ได้ซื้ออุปกรณ์เครื่องเสียงเพิ่มเติมนะเออ ก็อุปกรณ์เครื่องเสียงที่ซื้อส่วนใหญ่ก็ <coughs> ซื้อ ที่ว่าซื้อด้วยเงินตัวเองอะโดยที่ไม่มีครอบครัวมาช่วยก็มี power ไอตัวมือสองนั่นแหละ ที่ว่าไฟออนไฟติดเครื่องมันจะเป็นไฟสีน้ำเงินนะที่ว่าปีใหม่ผมเอามาขับมิดโลเนี่ยนะ ที่ว่าซื้อซื้อด้วยเงินตัวเองไง แล้วก็มีมิก มิกซาเบส แล้วก็คอสามทางของโปรยูโรเทคนั่นแหละรุ่น ซี อี ขีดสองสามสี่ เอ็กซ์ แอล แล้วก็รางปลั๊กไฟ นะ power ไอตัว ถ้าดูคลิปในบ้านผมที่ผมใช้ในบ้านอะไอตัวขับกลางแหลมไอ เอ็ม เค ซี ตอนนั้นยายซื้อให้นะ แม่งโคตรแพงเลย ยุคนั้นซื้อมาเท่าไหร่เกือบหกพันอะ ทุกวันนี้ไปขายก็ได้ไม่พอสองพันนะมั้ง เต็มที่ก็สองพันกว่า แต่ว่าตัวนั้นยังไม่เคยซ่อมนะ เอฟ ซี นะ ซี เอ็น ซี นี่ ซื้อมาได้ ไม่ถึงปีมีปัญหาแล้วทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมเลย เดี๋ยวมีเงินเงินเหลือๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อมซ่อมซ่อมใช้นะเออ ซี เอ็น ซี นี่แม่ก็ช่วยช่วยมาครึ่งหนึ่งนะ ไอ้เจ้าโปรยูโรเทค เอ็ม เอ เออไม่ใช่ดิโปรสองพันห้านะ โปรสองพันห้าก็ ตอนนั้นผมสั่งมาสั่งมาจากในแอปบ้านฟ้านะ อะไรของโจเนี่ย สั่งมาสั่งมาในจากแอปบ้านฟ้า เขาบอกตอนนั้นเก็บเงินปลายทางใช่ไหมเขาต้องเขาให้เราโอนเงิน มัดจำไป โอนมัดจำไปเขาสี่ร้อยทุกวันนี้ไม่ได้ใช้แม่เลย <laughs> ฮะ มัดจำสี่ร้อยแต่ว่าเราจ่ายของอีกสามพันเก้านะ เออนั่นแม่ก็ก็เท่าว่าแม่ช่วยเนาะ ไอตัวไอโปรยูโรเทคไอ เอ็ม เอ เนี่ย เอ็ม เอ สองพันห้าเนี่ยคือ อันนั้นแม่ก็ แม่แม่ไม่ได้ช่วยแม่ให้เลยขอแม่ มาบอกแม่แม่จะมาถามเจ้าเท่าไหร่ แม่บอกเออแม่ให้มีไม่เกินให้แม่บอกมีให้ไม่เกินหมื่นห้านะบอกว่าเอาแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันพอ นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันผมคือตอนนั้นอ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันผมออกเองอีกสี่พันนะเออ ไม่ใช่ว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันมันซื้อได้นะ เอ็ม เอ มันไม่พอนะครับนะนอกจากจะว่าคุณจะซื้อรุ่นเก่าอ่ะไอ้ไฟสีเงินตัวเดียวอ่ะนั่นแหละอันนั้นอ่ะ ก็ยังไม่พอหรอกเฉียว แต่จะซื้อมือสองได้อยู่ ตอนนั้นผมคิดในใจอู้แบบ อยากตอนนั้นคิดไปว่าจะยืมยืมเงินน้า ยืมเงินน้าเพิ่มสักหน่อยแล้วก็ให้น้าหักค่าขนมห้านะค่าอะไรไป แล้วก็ถ้ามีก็ค่อยคืนทยอยคืนให้แก ยืมจะมาซื้อ เอ็ม เอ ซื้อ เอ็ม เอ สามพันอ่ะ <laughs> นะมันขาดนี้ไม่กี่บาทใน เอฟ ซี นะแต่เราก็เออแค่นี้ก็พอแล้วเรามาไกลมากแล้ว เพราะว่า เอ็ม เอ นี่มันก็ขับสิบแปดได้นะเออ เอ็ม เอ สองพันห้าร้อยที่ผมใช้เนี่ยสิบแปดข้างละสามหมดแหละนะแต่ถ้า เอ็ม เอ สามพันขึ้นไปมันก็ได้ยังสิบแปดข้างละสี่ นะ เนาะแค่นี้พอละนะ ผมไม่คิดตอนแรก เอ้ยถ้าเรามีเพิ่มขึ้นมาเราต้องซื้อ power อะไรเพิ่มไหมถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยผมคิดว่าเอ้ยไม่จำเป็นหรอกวะ ถ้าอนาคตข้างหน้าถ้ายังมีแรงยก นะเอาแค่สิบแปด ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยวันนั้นผมไปเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟัง เพื่อนผมมีคนหนึ่งที่เขาเล่นเครื่องเสียงมืออาชีพเนาะ ก็เป็นเครื่องเสียงมืออาชีพ เราให้ฟังเอ้ย power กูขับได้อย่างงี้นี่เพื่อนบอก บอกว่าครับผมบอกขับได้ข้างละสามด้วยที่ซื้อมาศึกษาดูอะไรเงี้ยเพื่อนบอกเฮ้ยไอ้ มึงเล่นแค่ข้างละสองพอสิบแปดข้างสองมึงเล่นเลย มึงจะเล่นสูตรอะไรก็เรื่องมึงมึงเล่นข้างสองพอดังไตหาได้เฮียเพื่อนว่างี้นะขออภัย เอฟ ซี นะมีคำหยาบนิดหน่อยเนาะ เออ เคยคิดว่าถ้าเล่นสิบแปดข้างสองก็กะว่าจะเอาสิบห้าไอ้ตู้ที่เคยถ่ายลงคลิปเนี่ยแหละเครื่องเสียงในบ้านก็ยังเห็นไอ้ตู้พวกนี้แหละตู้สิบห้าผม แต่จะเอาไอ้นั่นแหละครับมิโลเป็นมิโลเพราะผมว่าจะเล่นแต่หน้าเปิด หน้าปิดคือ เรามันไม่ขนาดนั้นอ่ะเออพูดตรงๆหน้าเปิดก็พอละแค่เนี้ย แค่ชุดนี้ก็ข้างบ้านเขายังบอกให้เบาลงหน่อยแล้วนะ หลังคาบ้านอ้อมๆบ้านผมจะเทือนมันอ่ะแค่เจอแค่สิบสองกับสิบห้าเนี่ยรู้เรื่องเลยนะ อนาคตถ้าจะซื้อนะ ถ้าเราวันหนึ่งอ่ะอันเนี้ยผมก็ยี่สิบยี่สิบปลายๆแล้วอนาคต กว่าจะซ่อมตาหวานเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จ ผมก็ต้องอายุก็สามสิบกว่าแล้วนะ ผมยังคิดว่าโอ้สิบแปดกูคงไม่ไหวว่ะนะตอนนี้ผมคิดในใจนะ เอาแค่สิบห้าก็พอละนะสิบห้า อาจจะเป็นสิบห้าข้างละสามนะ สิบห้าข้างล่างสามข้างละสามแล้วก็เอาสิบห้าตู้ธรรมดาเนี่ยที่เคยถ่ายให้ เอฟ ซี เห็นนะตู้บ้านๆเอามาเล่นเป็นมิดโล นะ สิบสองก็ไม่น่าได้ใช้นะ ก็ว่าจะซื้อตู้กลางแจ้งสำเร็จเลยตู้ ทั้งตู้เบียดตู้กลางแหลมนะ ก็จะซื้อมา ในใจคิดว่าจะเล่นเป็นสิบห้านะ เบสสิบห้ากลางสิบห้าเลยนะ กลางก็เล่นข้างละสองพอเนาะ สิบห้านะข้างละสองพอ เบสที่ผมคิดเนี่ยผมตั้งใจว่าจะเล่นเป็นดอกโปพัดนะเสียงกลางก็จะเล่นเป็นคานิ แหลมก็ของอะไรก็ได้แหลมจรวด ไอ้พวกตรงปงตรงเป็ดอะไรเงี้ยนะ ตู้เก่าก็เก็บไว้นะยามได้ชงได้ใช้เนาะ ยามได้เอามาเปิดในบ้านร้องคาราโอเกะเล็กๆอะไรของตัวเองก็ว่าไป นี่ตั้งแต่ก่อนปีใหม่จนปีใหม่มาผมยังไม่ได้ร้องเพลงเลยนะ ไม่ได้ฝึกเสียงตัวเองด้วย ตัวนี้คงไม่มีเสียงร้องแล้วมั้งนะ จากเมื่อก่อนที่ว่าตัวเองเป็นคนเสียงเพราะเสียงอะไรเพี้ยนหมดแล้วมั้งนะ เดี๋ยวเดือนหน้าแหละ ร้อนๆนะเปิดแอร์ร้องเพลงซะหน่อย แก้เหงานะ <laughs> นะครับ ก็ที่ผมบอกอะถ้าผม ยังมีแรงพอนะอนาคตข้างหน้าตัวเองก็สามสิบกว่าใช่ไหม ยัง มีแรงพอแล้วก็ว่าจะซื้อไอ้รถเข็นที่มันเป็นล้อใหญ่ๆสูงๆหน่อยแล้วก็ เรียบไปอ่ะเหมือนเขาเอาไม้กระดานมาทำเรียบไปเงี้ยแล้วก็เอาตู้ลำโพงนอนไปเงี้ยเออแล้วก็เข็นไปเงี้ยเอออันถ้าอย่างนั้นอ่ะเล่นได้นะสิบแปดนะ แต่เงินผมมันก็ไม่ได้เยอะจะซื้อสิบแปดผมว่าผมไม่ไหวหรอก สิบห้านี่ก็เหลือแหล่แล้วนะ สิบห้า ก็ค่อยๆทยอยซื้อเนาะจากมาเป็นหนึ่งคู่ ทยอยซื้อมาทีละคู่ทีละคู่ก็สักสามคู่ก็ข้างละข้างละสามเนาะเออน่าจะพอดีนะ แล้วก็เอา mid low ตู้สิบห้าอันเก่าเนี่ยทำเป็น mid low ช่วยนะ เพราะเพราะว่าถ้า เอฟ ซี บอกว่า เพราะตอนนั้น ผมมีเสียงกลางแค่สิบสองดอกสิบห้าดอก นะผมยังบอกว่าเอาอยู่เลย เอฟ ซี ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็น่าจะรู้เนี่ยแล้วผมยิ่งเอาเป็น mid low มาช่วยด้วยยังไงก็เหลือๆนะ mid low ผมก็ช่วยได้นะทั้งเบสทั้งกลางเลยเออเป็นไงสุดยอดไหมนะ <laughs> นะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะแต่ถ้าอนาคตมีตังค์ซื้ออีกก็ซื้อไปนะ โอ้ถ่ายมาเกือบยี่สิบยี่สิบนาทีแล้วว่าจะถ่ายสั้นๆเนาะพอดีมีเรื่องคุยก็เลยคุยยาวหน่อยนะ ครับ เอฟ ซี ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับแล้วก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ